สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มากินข้าวเช้ากับคำนางในเวลาเกือบ 10 โมงเช้านะคะมากินข้าวเช้าค่ะ วันนี้คำนางตำแตงเองกินเองตำเองกินเอง ตำแตงแล้วก็ ไข่ดาว นะ ไข่ดาวไข่เป็ดเด้อมีมาดู ตำอันนี้ไข่เป็ด2 ฟอง แล้วก็มีตำแตง ข้าวสวย ตำแตงตำเองกินเองค่ะ มาค่ะกินข้าว มาค่ะทุกคน รับประทานอาหารกัน ตำแตง ข้าวเจ้า ห่อนๆ ปลาแตง ไข่ดาว กิน2 ฟองเลยมัน ว้าวเป็นยำตูมอยู่เด้ ก็ไม่ตูมมากอันนี้เป็นเหนียวๆนะ แบบนี้ ไข่ดาว กินแล้วแล้วก็เตรียม เมียร้านเมียไปใส่แม่ เก็บกวาดร้านทำความสะอาด แซ่บเด้ ไม่กินโดนแล้วตำแตง ต้มหรือไข่ดาว แบบยางมะตูม กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ กินเบิดเนี่ย ยังไงล่ะ มาเด้อ แซ่บ ยางมะตูม ไข่ดาวยางมะตูม สวยไหมคะ สวยไหมคะ มัน อร่อย แซ่บอีหลีเด้อ แตงหน่อยเนาะ แตงอัน ออกมืดๆ นะ ไฟตั้งหลายหลอด แสงไฟก็ไม่สู้แสงพระอาทิตย์ เจิดจรัส เจิดจรัสแจ่มแจ้ง สำหรับมื้อเช้านี้ก็อิ่มแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ